สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูชื่อนางสาววราภรณ์ เดือนสวัสดิ์หรือเรียกว่าครูอ้อก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะ จะมีดังนี้คือ หนึ่ง วัยทารก สอง วัยก่อนเรียน สาม วัยเรียน สี่ วัยรุ่น ห้า วัยหนุ่มสาว หก วัยกลางคน และ เจ็ด วัยสูงอายุ ทั้งเจ็ดวัยนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มวัยใหญ่ๆ คือ วัยเด็ก วัยรุ่น และวัยผู้ใหญ่ ต่อ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูการเจริญเติบโตของร่างกายในแต่ละวัยกันเลยค่ะ วัยทารกช่วงอายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปีเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตของร่างกายก็คือ ฟันน้ำนมเริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณ ห้าถึงหก เดือน ผิวหนังอ่อนนุ่มส่วนใหญ่มีสีชมพู มีกล้ามเนื้อน้อย แขนและขางออยู่เกือบตลอด ต่อมานะคะ วัยก่อนเรียน ช่วงอายุ หนึ่งถึงหก ปีเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตของร่างกายดังนี้คือ รูปร่างค่อยๆยืดตัวออก ใบหน้าและศีรษะจะเล็กลงเมื่อเทียบกับขนาดตัว ความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณปีละ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร แขน ขา ลำตัว และคอเรียวยาวขึ้น อกและไหล่กว้างขึ้น มือกับเท้าจะใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นค่ะ วัยเรียนนะคะ ช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี จะมีการเจริญเติบโตของร่างกายดังนี้คือ ฟันน้ำนมเริ่มหลุด มีฟันแท้งอกขึ้นมาแทนที่ ส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรต่อปี และน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม ต่อมานะคะ วัยรุ่นช่วงอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปดังนี้คือ เพศชายเริ่มมีหนวดเคราเสียงห้าว ช่วงแรกของเพศหญิงเนี่ยจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเพศชาย เพศหญิงเริ่มมีประจำเดือน แขนและขาเริ่มยาวขึ้นค่ะ วัยหนุ่มสาวช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ จะมีการเจริญเติบโตของร่างกายดังนี้นะคะ คือ เพศชายไหล่กว้าง ขนาดของต้นแขนเพิ่มขึ้น เพศชายและเพศหญิงมีพัฒนาการของร่างกายอย่างเต็มที่ และเพศหญิงเต้านมและสะโพกเจริญเต็มที่ค่ะ ต่อมานะคะ วัยกลางคนช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คือ ผิวเริ่มไม่เต่งตึง เคลื่อนไหวเริ่มช้าลง น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น สายตาเริ่มยาว หูเริ่มตึง และเส้นผมเริ่มหงอกค่ะ ต่อมานะคะ วัยสูงอายุ ช่วงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปคือ ผิวหนังแตกแห้งและเหี่ยวย่น ผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวและหลุดร่วง สมองเริ่มเสื่อม กล้ามเนื้อลีบและกระดูกเปราะค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า เราสามารถติดตามการเจริญเติบโตของร่างกายตนเองได้เพื่อให้ทราบถึงความผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นกับตนเอง ซึ่งมีวิธีการดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของตนเองสม่ำเสมออย่างน้อยปีละสองครั้ง สอง สำรวจและจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายตนเอง และนำมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน สาม สังเกตหรือสอบถามเพื่อนในวัยเดียวกัน เพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเพื่อน และสุดท้าย ควรเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะมีวิดีโอให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโต ของร่างกายในช่วงวัยต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
การเจริญเติบโตของมนุษย์ คุณรู้หรือไม่มนุษย์มีพัฒนาการในการเคลื่อนไหวแต่ละช่วงวัยแตกต่างกัน การเจริญเติบโตและพัฒนาการทางร่างกายมีความสำคัญกับการประกอบกิจกรรมและฝึกทักษะต่างๆเป็นอย่างมากครับ ซึ่งการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นขั้นตั้งแต่วัยแรกเกิดจนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เพศชายและเพศหญิงจะแตกต่างกันตรงที่เพศหญิงจะบรรลุนิติภาวะเร็วกว่าเพศชายประมาณสองปี โดยในช่วงวัยทารกจะมีการเจริญเติบโตทางด้านความสูงอย่างรวดเร็ว และค่อยๆพัฒนาเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ โดยแบ่งช่วงการเจริญเติบโตได้เป็นสี่ช่วงครับ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงวัยทารกและวัยเด็กตอนต้น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ช่วงที่สอง ช่วงวัยเด็กตอนกลาง การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ช่วงที่สาม ช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ช่วงที่สี่ ช่วงวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะช้าลงและค่อยๆพัฒนาจนกระทั่งมีส่วนสูงเท่ากับผู้ใหญ่ การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดเกิดขึ้นในวัยใด สัดส่วนร่างกายของมนุษย์ในวัยเด็กจะต่างจากสัดส่วนของวัยผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก เนื่องจากร่างกายมีการเจริญเติบโตเร็วช้าไม่เท่ากันครับ ในวัยทารก สัดส่วนของศีรษะจะมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับส่วนสูง ศีรษะของเด็กแรกเกิดมีความยาวหนึ่งในสี่ของความสูง ขณะที่ศีรษะในวัยผู้ใหญ่จะมีความยาวหนึ่งในหกของความสูง วัยทารก สัดส่วนของขาจะสั้น มีความยาวหนึ่งในสามของความสูง แต่เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ขาจะมีความยาวหนึ่งในสองของความสูง จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางร่างกายในแต่ละช่วงวัย จะมีอัตราส่วนของการเจริญเติบโตที่ไม่เท่ากัน สัดส่วนร่างกายของเด็กในวัยที่ต่างกัน จึงมีผลต่อการฝึกทักษะกลไกการเคลื่อนไหวของเด็กเป็นอย่างมาก ตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงขนาดของศีรษะในวัยเด็กจะเกี่ยวเนื่องกับการทรงตัวในการวิ่ง ทำให้เด็กวิ่งได้ไม่ดีนัก เนื่องจากเด็กในวัยนี้มีสัดส่วนของศีรษะที่ใหญ่ มีสัดส่วนของขาที่ค่อนข้างสั้น หรือช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้มีสัดส่วนของแขนและขาที่ยาว ทำให้เกิดความงุ่มง่าม เนื่องจากการประสานสัมพันธ์ระหว่างประสาทสั่งการกับกล้ามเนื้อ ยังทำได้ไม่ดีพอ การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด หรือการเจริญเติบโตของร่างกายที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว จะเกิดขึ้นในช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตในช่วงนี้จะเพิ่มทั้งในด้านของน้ำหนัก และส่วนสูงเป็นอย่างมาก สำหรับเพศหญิง การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด จะเริ่มต้นเมื่ออายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี ส่วนเพศชายจะเริ่มต้นเมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ปี ในช่วงวัยนี้พลังงานส่วนใหญ่ในร่างกายจะถูกนำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโต ดังนั้นการทำกิจกรรมต่างๆ หรือการออกกำลังกายที่มีความหนัก จะส่งผลต่อพลังงานที่จะนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้
นะคะ พัฒนาการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ด้านนะคะ คือ หนึ่ง พัฒนาด้านร่างกายนะคะ หมายถึงความเปลี่ยนแปลงและความเจริญเติบโตของร่างกาย ทั้งในส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อ โครงกระดูก และอื่นๆ พัฒนาการด้านร่างกายในวัยของนักเรียนนะคะ ช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีเนี่ยจะมีการพัฒนาดังนี้คือ ฟันน้ำนมเริ่มหลุด มีฟันแท้งอกขึ้นมาแทนที่ ส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรต่อปี น้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม สอง พัฒนาการด้านสติปัญญาหมายถึง ความเจริญเติบโตของสมอง ความสามารถของการคิดหาเหตุผล การคิดแก้ปัญหา รวมทั้งพัฒนาการด้านภาษา ซึ่งพัฒนาการด้านสติปัญญาในวัยของนักเรียนนะคะ มีดังนี้คือ มีความสามารถทางสมองเพิ่มขึ้น เช่น การใช้เหตุผล ความจำ การคิดวิเคราะห์ และมีความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น ตัวอย่างเช่น นักเรียนมีการค้นคว้าความรู้ในเรื่องที่นักเรียนสนใจ หรือนักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์โจทย์ปัญหาคณิตที่มันยากขึ้นได้ สาม พัฒนาการด้านอารมณ์นะคะ หมายถึงความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์และความเหมาะสมของการแสดงอารมณ์ ซึ่งพัฒนาการด้านอารมณ์ในวัยของนักเรียนช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีเนี่ย นักเรียนจะสามารถควบคุมและระงับอารมณ์โกรธได้ดีขึ้น จะแสดงออกในด้านความรักด้วยการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ร่าเริง แจ่มใส แต่ถ้าหากเป็นอารมณ์กลัว นักเรียนก็จะกลัวไม่เป็นที่ยอมรับในหมู่เพื่อน กลัวไม่มีเพื่อน และกลัวในเรื่องของรูปร่างค่ะ และสุดท้ายนะคะ พัฒนาการด้านบุคลิกภาพและพฤติกรรม หมายถึง มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน รวมทั้งพัฒนาการด้านบุคลิกภาพของบุคคล ซึ่งพัฒนาการด้านบุคลิกภาพและพฤติกรรมในวัยของนักเรียนนะคะ คือนักเรียนสามารถเรียนรู้บทบาทกฎเกณฑ์ต่างๆ เรียนรู้ที่จะเป็นสมาชิกของกลุ่มเพื่อน สามารถทำงานร่วมกับเพื่อนๆได้ค่ะ นี้นะคะครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ เรื่องพัฒนาการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของมนุษย์ โดยให้นักเรียนอธิบายพัฒนาการการเจริญเติบโตของมนุษย์ในแต่ละด้าน นั่นก็คือให้นักเรียนอธิบายถึงความหมายว่าพัฒนาการในแต่ละด้านเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบบทเรียนเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ